ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วที่เรามาอยู่ที่ลอนดอนนะคะ ก็วันนี้แบมจะพาทุกคนไปเดินเล่นรอบๆโรงแรมของแบมนะคะ เพราะว่าไหนๆก็มาอยู่แถวนี้แล้วนะคะ ก็ที่แบมอยู่แถวนี้เรียกว่าเป็นแถวแบบ West ของลอนดอนนะคะ ซึ่งแบบที่เที่ยวคาเฟ่หลายๆอย่างร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงแบบปีใหม่ทำให้แบบว่าแต่ละร้านเนี่ยเขา decorate เป็นแบบว่าเป็นไฟ มีตกแต่งเป็นคริสต์มาสน่ารักน่ารักแบบเยอะมากเลย แบมก็เลยจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็วันนี้แบมจะไปช้อปปิ้งที่ Oxford Street แล้วก็ Piccadilly Circus ด้วยนะคะ ก็แผนแรกของเรานะคะ ก็คือจะไปคาเฟ่กันก่อน คือตอนแรกที่นั่งแท็กซี่เข้ามาแบมเห็นว่ามันมีคาเฟ่ที่มีน้องหมีอยู่ คือน้องหมีมานั่งอยู่แบบในคาเฟ่ด้วยกันเลยทุกคนแบบมานั่งข้างๆเราเลยน่ารักมากก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ไปดูกันเลย ทุกคนวันนี้คือแดดดีมากใช่ไหมคุณแม่เหมาะกับการถ่ายสุดๆเลย ทั้งที่ปกติคือฟ้ามืดมากนะคะ happy ต้องได้รูปสวยแน่เลย ออกมาหน้าโรงแรมเรานะคะ ก็จะมีร้านพอลแล้วตรงเนี้ยคือสวยมากแบมถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว300 เมตรเองใช่ไหมคะมามิ ถึงแล้ว เนี่ยทุกคนบรรยากาศในร้านคือมันมีแบบคุณหมีนั่งกับเราอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ว่าร้านปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องเปลี่ยนแผน ปรากฏนะคะทุกคนคาเฟ่น้องหมีของเราปิด เราก็เลยจะเดินไปที่พิคาเดลี่แทนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปช้อปปิ้งเนาะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงจัตุรัสทราฟัลการ์นะคะ มันมีตลาดนัดคนเดินด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาขายอะไรกันมั่ง ทุกคนรอบๆมันก็จะเป็นประมาณว่าแบบของ handmade แล้วก็จะมีพวกขนมบ้างแบบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีร้านขนม คนเหมือนมาแบบว่าเดินกินบรรยากาศมากกว่าแถวนี้ Chocolate with marshmallow and pay by card, right?
Yeah.
หวานมากเลยอะ เมื่อกี้นะคะก็ไปกิน hot chocolate กันมาราคาเท่าไหร่นะคะคุณแม่ 3.6 ประมาณ100กว่าบาท 150 มั้งประมาณนั้น ก็ตอนนี้กำลังเดินไป Piccadilly Circus นะคะ เมื่อกี้คือตกใจมากฝนตกทุกคนแต่ว่าตกแค่ 10 วิแล้วสุดท้ายฝนก็ไม่ตก ตอนแรกแอบเสียใจเพราะว่าชุดเป็นขนนะคะแล้วก็ไม่ได้เอาชุดที่มี hoodie มาด้วย แต่ว่านั่นแหละคราวหลังเราก็จะต้องพกร่มแล้วแหละ นี่ตรงนี้สวยมาก ตอนนี้เราเดินมาถึงแบบห้างอะไรไม่รู้ที่เป็นสีเขียวนะคะ คือมันแบบน่าเข้าไปมากๆ ดูทางเข้าสิ คือมันน่ารักมาก นี่ เราโดนตกโดยหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง Honey with a walnut <laughs> ใส่วอลนัทมาจุกมาก อ๋อ ตอนนี้ก็เดินกันมาสักพักคือแบบอากาศหนาวมาก มือเย็นมากเลยคุณแม่ เราก็ได้ถ่ายรูปกันไประหว่างทางนะคะ คือมีแต่ห้างหรูอะทุกคนมีทั้งแบบ Burberry Hermes แล้วก็ Dior นะคะ แล้วก็เนี่ยทุกคนเขา decorate ไฟ มองไม่เห็น
Have a lovely evening.
You too. เย้ ขอบคุณค่ะมามี เราเจอคาเทียด้วยทุกคน เจอน้องเทียเทียที่นี่ด้วยเฮ้ยทุกคนเพิ่งเห็นว่าน้องกับถ้วยอะเหลือแค่แบบ 12 ปอนด์เองอะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อน้องแยกก็จะแบบ 12 ปอนด์แล้ว แล้วถ้วยก็คือ 10 ปอนด์แล้ว ต้นคริสต์มาสหมุนแรงมากเหมือนม้าดีดๆเลยคุณแม่